ทายกผู้ให้ปฏิคาหกผู้รับ อย่าเข้าใจว่าถ้าใช้คำว่าปฏิคาหก ผู้รับหมายถึงพระเท่านั้นนะใครก็ได้ครับที่เป็นผู้รับไปก็เรียกว่าปฏิคาหก เพราะฉะนั้นในพระสูตรนี้ พอพูดถึงผู้รับ อย่าไปเข้าใจว่าเป็นพระเท่านั้น เป็นพระก็ได้เป็นฆราวาสก็ได้ มาอยู่ในฐานะเป็นผู้รับก็เรียกว่าปฏิคาหก ไอ้การที่เราจะต้องทำให้สะอาดเสียก่อนไอ้ปัจจัยไทยธรรมที่เราจะให้ไปไม่ใช่เฉพาะพระคนอื่นก็ต้องทำอย่างนั้น พระเสียอีกท่านรับไปนะครับ ท่านเอาไปนะ ถ้าท่านเห็นอย่างนี้ไม่แน่ใจหรอกว่าท่านใช้ ของเรานะฉันของเรา ท่านอาจว่าอาจจะสกปรกมาตั้งแต่ต้น <laughs> ทีนี้ ไม่เอื้อเฟื้อก็คือว่า พอไม่เคารพปฏิคาหกแต่อย่างเดียวก็มองเห็นเหมือนอย่างกับว่าเป็นขอทาน มาขอเรากินมาอาศัยเราเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นอาการกิริยาที่ประพฤติต่อปฏิคาหกผู้รับมันก็คือโยนให้ไปบ้างเสือกใสของให้ไปบ้าง ซึ่งผมเนี่ยเห็นบ่อยๆอ่ะรับไปสิ โยนให้เขาไปแล้วปั๊บนะ ถ้ารับได้ก็ดีไปถ้ารับไม่ได้ก็มาเละอยู่ข้างพื้น บางทีก็เห็นว่าอยู่โต๊ะไกลๆก็เสือกใสไป เคยเห็น อันนี้ถวายพระโดยซ้ำพระนั่นแหละเสียให้บอกว่า เวลาประเคนไม่ต้องเอามาประเคนทีละอย่างก็ได้ อย่างเดียวและหลังจากนั้นก็มาต่อชนไอ้ภาชนะที่ ในประเคนอันแรกต่อกันไปก็ใช้ได้แล้ว ผิด พระวินัยไม่อนุญาตอย่างนั้น ขึ้นชื่อว่ารับประเคนใส่ภาชนะมาต้องภาชนะทีละอย่างแต่ละอย่าง ต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าหากว่าทำอย่างนี้มันไม่มีปัญหาว่าท่านรับหรือไม่รับ แต่ถ้ามาต่อกันมันเรื่องคาดคะเน เหมากันเอาเองว่าเนี่ยถวายแล้ว ท่านรับแล้วรับประเคนแล้วท่านได้ไม่ควรทำ ก็ตกอยู่ในนี้ ทั้งที่ท่านบอกว่าได้แต่ถ้าเราทำอย่างนั้นทานของเราจะไม่ใช่ทานของสัตบุรุษเป็นทานของอสัตบุรุษ ต้องประเคนกับมือ เพราะสัตบุรุษนะ กายวาจาเรียบร้อยอาการที่ประเคนให้ท่านรับ ไอ้ช่วงหัตถบาทให้ท่านรับ นั่นมันเป็นอาการที่แสดงความนับถือบูชาต่อผู้รับอย่างสูงสุด นั่นแหละ ไม่ใช่มาต่อกันเป็นอันว่าให้แล้ว ไอ้อย่างนั้นมันไม่เอื้อเฟื้ออะไรกันเลย เพราะฉะนั้นต้องทำอย่างเอื้อเฟื้อ ยกย่องบูชา ในผู้เป็น ปฏิภาหกตามสมควรแก่ฐานะของบุคคล อย่าว่าแต่พระเลย คนอื่นเป็นฆราวาสพ่อแม่เราก็ต้องทำอย่างเอื้อเฟื้อ ญาติผู้ใหญ่อะไรต่ออะไร แม้พี่น้องด้วยกันก็ต้องทำมันเอื้อเฟื้อไอ้เหมาะสมต่อฐานะที่เป็นพี่เป็นน้องกัน พูดง่ายๆว่าถ้าทำเกินไปกว่านั้นนะแม้ต้องมาส่งให้ชั่วหัตถบาทอย่างนั้น มันเวอร์ไปนะพี่เราน้องเรา เพราะฉะนั้นก็ทำเหมาะตามมาเหมาะสมแต่บุคคล อะไรมิอะไร แม้แต่ลูกจ้าง ไอ้คนรับใช้หน่อยในบ้าน ก็ไม่ใช่คนที่เราควรจะประพฤติดูถูกดูหมิ่น ผมเคยเห็นนะครับ นาย เอาเท้าเขี่ยเลื่อนจานให้ สาวลูกจ้าง เอาไปกินนี่ วันนี้ซื้อมาเยอะเผื่อแกด้วยแล้วก็เลื่อนเท้าเพราะวางอยู่ที่พื้นขี้เกียจก้มก็ใช้เท้าเลื่อนออกไป คงจะชินกันมั้งคนนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าไอ้คนทำนี่มันควรจะทำอย่างนี้กับเขาหรือ มันไม่ให้เกียรติแม้ความเป็นมนุษย์ก็ไม่ให้เกียรติ อย่างนั้นมันให้สัตว์เดรัจฉานนะ หมาแมวนะแต่ที่เลื่อนท้ายเท้าเลื่อนจานไป ทำกับคนอย่างนั้นได้ยังไง แล้วเขาก็มารับจ้าง มันไม่ใช่ตัวมีบุญคุณกับเขาฝ่ายเดียวนี่เขาก็มีบุญคุณกับตัวนำมาทำงานให้ตัวแลกเปลี่ยนกันนะ ถ้าเอาเท้าเขี่ยให้ไปนะ แทนที่จะเรียกเขาแม่มะลินะ อย่างที่เคยเรียกก็น่าจะเนี่ยอ้าวไอ้ด่างมากินนี่ ไม่เรียกเป็นชื่อหมาซะเลย นะ เห็นไหม เขาเป็นคน มีศักดิ์ศรีในฐานะว่าเป็นมนุษย์เช่นเดียวกับตัวทำไมตัวทำอย่างนั้น เนี่ยฟ้องถึงความเป็นอสัตบุรุษ เพราะฉะนั้นใครไปเห็น คนหนึ่งให้คนหนึ่งและมีกิริยาอาการอย่างนี้ขอให้ทราบได้เลยว่าอย่างนี้ผู้นี้เป็นอสัตบุรุษ ไม่ใช่วิญญูชน ห่างไกลจากความเป็นบัณฑิตมากมาย ไอ้เรื่องแบบนี้นะผมว่าผมดีนะไม่มี คนที่พึ่งพาอาศัยผมซาบซึ้งน้ำใจทุกคนเลย เพราะผมจะจัดทำให้เรียบร้อย อย่างคนที่เขาจ้างเป็นแม่บ้านมาทำงานบ้านนะ ผมก็จะต้องมีรางวี่รางวัลให้เขาติดมือกลับบ้านไปเสมอ นอกเหนือไปจากเงินเดือน แล้วทำให้เรียบร้อยนะ สมควรจะใส่ถุงพลาสติกก็ใส่ ใส่กล่องก็ใส่ ไม่ทำให้เขาถือไปโดดโดดหรอก แล้วก็ ข้อสาม ให้ไปไม่ใช่โดยมือตน ไม่ใช่โดยมือตนนะคือว่า วานให้คนอื่นเขาให้แทน ทั้งที่ตัวก็ไม่ได้ทำกิจอะไร หรือทำกิจอะไรค้างอยู่ก็วางกิจนั้นสักหน่อยก็ได้ มีแต่ว่าให้คนอื่นเขาทำแทน บางทีก็ เรียกสามีนะคุณ ช่วยหยิบไอ้นี่เขาหน่อย เพราะว่าคนขนขยะเขาจะมาเอาขยะ หยิบให้เขาหน่อยไม่ทำตัวเองไม่ทำ ต้องคนอื่นทำเรื่อยมาจนถึงระดับบุคคลที่สูงขึ้นไป แม้แต่พระก็อย่างนั้น พอพระมาถึงนะ กำลังยุ่งกับกิจอื่น วางบางทีก็วางเลยครับจะไปใส่บาตร เกิดมีเสียงโทรศัพท์ดัง จะวานให้คนอื่น ช่วยรับโทรศัพท์แทนก็ไม่ได้นะ ตัวนั่นแหละจะต้องไปรับโทรศัพท์ เพราะเกิดคิดว่า เพื่อนซีจะโทรมา ปัดไม้ปัดมือเสร็จแล้วก็รีกุจอไป รับโทรศัพท์ พระก็เดินยืนค้างเติ่งอยู่พัก อ้าวนึกได้ นะพระมาแล้วเดินมายืนอยู่ก็วานคนนั้นคนนี้ ให้ช่วยเอาของใส่บาตรให้หน่อย แทนที่จะไปที่โทรศัพท์ แล้วขออนุญาตคนที่เขาโทรมาว่าขอใส่บาตรสักกะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมารับไม่นะ ต้องไปรับก่อนปั๊บ เป็นไงตัวเองเพิ่งตื่นหรือไงเสียงอ้อแอเงี้ย และที่นัดกันไปจะไปหรือ ตัวเองไม่อยากไปหรอกนะและตัวเองแล้วจะไปหรือเปล่า พูดถึงตัวเองก็ตัวเองถึงอีกคนหนึ่งก็ตัวเองเลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครนี่ภาษาของคนสมัยใหม่เป็นอย่างนี้ไปหมดแล้วนะ และก็พูดเรื่องไร้สาระกันอยู่พักหนึ่ง เพราะถือว่ามอบการ ใส่บาตรให้คนอื่นไปแล้ว อย่างนี้ก็เรียกว่าไม่ทำด้วยมือตน บางทีก็แค่ขี้เกียจเท่านั้นเองขี้เกียจจะลุกขึ้นไป เอาข้าวเอาของเดินไปใส่บาตร เห็นคนในบ้านนี่ ยืนอยู่แถวๆนั้นอ้าว ช่วยหยิบของนั่นน่ะ ในถาดนั้นไปใส่บาตรพระทีนะพระรออยู่นานแล้ว แล้วก็นึก ฟุ้งซ่านอะไรของตัวต่อไปไม่เห็นทำอะไร ให้คนแบบนี้ก็มี ถ้าไปเจออย่างนี้ขอให้ ว่าให้เห็นว่าไอ้การให้อย่างนี้เป็นการให้ของ คนเป็นอสัตบุรุษแน่นอน นี่อสหัตถาเทตินะ ไม่ใช่ให้ด้วยมือตน มันทั้งนั้นแหละ ไอ้ที่ทำกันอยู่นะครับ บ้านเศรษฐีแล้วเขาก็จะต้องใส่บาตรเป็นประจำ แต่คนใส่บาตรเนี่ยไม่ใช่ตัวเศรษฐีไม่ใช่ภรรยาเศรษฐีมันคนใดคนหนึ่งในบ้าน คนสวนบ้าง แม่ครัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่ใส่บาตร เพียงแต่ว่าไอ้เงินเท่านั้นแหละ ที่เป็นของคุณนายคุณนายออกให้ เป็นค่าใส่บาตร เห็นไหมเรื่องในพระสูตรนะ เอามาเปรียบเทียบเลยธรรมบทเนี่ย ที่นางทาสีกับนาย นายจะใส่บาตรนะเดี๋ยวก่อนนางทาสีหมายถึงนางทาสนั่นเองนะครับ ตัวนายนะไม่ใส่แล้วบอกนางทาสีเป็นคนใส่บาตร พอทั้งคู่ตายไปนะครับปรากฏว่า นายเนี่ยได้เกิดเป็นภูมิเทวดาแต่นางทาสีนะไปถึงดาวดึงส์นั่นนะ เพราะนางทาสีนะมีจิตเลื่อมใสมากกว่านาย มีศรัทธาประสาทะมากกว่านายเห็นไหมไม่ใช่มือตนเลย ไม่ใช่มือตน แต่ว่าเวลาทำทาน ตนเองก็มีส่วนร่วมในการให้ ในฐานะที่หยิบ ปัจจัยเข้าของใส่บาตร มีจิตเลื่อมใสในอันที่ได้ทำอย่างนั้น เต็มเปี่ยมเพราะฉะนั้นได้ขึ้นสวรรค์ชั้นสูงกว่า ส่วนนายนั่นนะครับในเมื่อเป็นการทำบุญก็ไปสู่สุคติเลยแต่ว่าต่ำกว่า แม้เป็นเทวดา ก็เทวดา ชั้นดินนะเทวดาชั้นรากหญ้าอย่างนี้ก็แล้วกัน <laughs> ทีนี้ก็อปวิถังเทติให้ไปอย่างไม่ติดต่อ คือยังไงให้ไปอย่างไม่ติดต่อนั่นก็คือให้บ้างไม่ให้บ้าง ไม่มีการให้อยู่เป็นประจำนั่นเอง แล้วแต่ความพอใจไม่พอใจของตน พอใจจะให้จึงให้ไม่พอใจก็ไม่ให้ ถ้าพูดในทันสมัยอย่างในเวลานี้ มันต้องมีมูดซะก่อนจึงจะให้ถ้าไม่มีมูดก็ไม่ให้ในทำนองนั้น บางทีวันนี้ไม่ตั้งใจจะให้ วันนี้ตั้งใจจะให้ ว่าพรุ่งนี้เราจะทำบุญจะใส่บาตร มะรืนนี้ เราจะทำบุญจะใส่บาตร ตั้งใจเอาไว้อย่างนี้พอถึงวันรุ่งขึ้นซึ่งเป็นวันที่ตนคิดว่าจะทำเกิดเลิกล้มความตั้งใจ จะด้วยอำนาจของอะไรก็แล้วแก่เช่นว่าขี้เกียจขึ้นมาอะไรอย่างนี้ ก็อย่าเอาไว้ก่อนนะวันหลังก็แล้วกันอย่างเงี้ย ไอ้นี่มีเยอะเลยนะไอ้แบบนี้มีเยอะเลย และอ้างความไม่พร้อมเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเรื่อย ผมว่าไม่ให้ซะตั้งแต่แรกดีกว่า ถ้าหากว่าพระมารับบิณฑบาตไม่อาจหวังได้เลยว่าวันนี้เขาจะให้ ก็จะใส่บาตร บางทีท่านก็เห็นว่า เขาให้ติดต่ออยู่ตั้งหลายวันแล้วก็วันนี้ก็คงจะรอใส่บาตรอยู่อีกแล้วก็มั้งแวะเข้ามา ปรากฏว่ายืนรอเก้อนั่นแหละวันนี้เขาไม่ใส่บาตรด้วย ไม่ควรจะให้เป็นอย่างนี้ ถ้าหากว่ามาติดนะ หาเตรียมปัจจัยไทยธรรมที่จะถวายไม่ทัน ต้องออกมาพบพระ มาบอกว่า วันนี้จำเป็นต้องนิมนต์รับบิณฑบาตข้างหน้าแล้วนะเจ้าค่ะ ให้ท่านรู้ไม่ใช่เดินเก้ออยู่อย่างนั้น นี่แหละ ไม่ประจำสม่ำเสมอให้บ้างไม่ให้บ้าง ใครๆหวังไม่ได้เลย ว่าเราจะได้รับการอนุเคราะห์จากผู้นี้อยู่เรื่อยสม่ำเสมอ บางทีไปซื้อของก็แท้ๆนะครับ ไปซื้ออยู่เรื่อยนะครับ วันนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อของพวกนี้เลยว่ามันมีกินมีอะไรแล้วมาวันเสาร์ในนักศึกษาให้เยอะ ให้ของติดไม้ติดมือไปเยอะผมเนี่ยนะนี่พูดถึงตัวผม พอวันอาทิตย์ ไปตลาด ไม่กล้าจะเดินผ่านไอ้เจ้าที่ผมซื้อประจำนะมันเกรงใจเขา เพราะฉะนั้นเลี่ยงอย่าให้เขาเห็นหน้าไปเลยดีกว่าเอาเป็นว่าวันนี้ไม่มา เพราะเขาเห็นหน้าเราแล้วเขายิ้มเขาหวังอยู่แต่ว่าจะได้อีกจะซื้อของเขาอีก ไม่อยากให้คนมันผิดหวัง เพราะฉะนั้นยิ่งเป็นพระ เราก็ไม่ควรที่จะให้ ท่านผิดหวัง จริงอยู่ไม่ใช่เรื่องรุนแรง แต่เรื่องแค่นี้ก็ไม่ควรจะให้เกิด เพราะท่านยังเที่ยวบิณฑบาตไอเรือนต่อๆไปได้ แต่ท่านก็เกิดหวังว่าเราจะถวายยังไงถึงได้มายืนรออยู่อย่างนั้น มารอรับอยู่นะ เพราะฉะนั้น เกิดขัดข้องก็จริงๆไม่อาจถวายได้ต้องรีบมาพบท่านโดยเร็วแล้วบอกว่าวันนี้ขัดข้อง ด้วยธุระเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่จริงๆแล้วถ้าไม่ขัดข้องนะครับก็ควรทำ บางทีก็เพียงแต่เกียจคร้านในการนี้ขึ้นมาเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่ทำเพราะฉะนั้นจึงไม่อาจให้อยู่เป็นประจำ คนที่เลี้ยงชีพด้วยการขอของผู้อื่นโดยเฉพาะพระภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาตไปไม่อาจหวังได้เลยว่าวันนี้อุบาสก หรืออุบาสิกาผู้นี้ จะถวายภัตตาหารแก่เรา เหมือนวันก่อน ไม่อาจจะหวังได้อย่างนี้เลย อาจจะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้ พอพูดถึงตรงนี้แล้ว ก็เลยนึกเห็นใจไม่น่าจะไปว่าท่านมากมายพระที่เที่ยวรับบิณฑบาตตามตลาด เพราะผมเกิดไปเห็นว่าท่านรับบิณฑบาตจากชาวบ้านซึ่งเขาก็มาซื้อข้าวซื้อของแม่ค้า มาขายของถวายพระนะ เป็นชุดๆเมื่อก่อนก็15 บาทเองถูกเดี๋ยวนี้ขึ้นเป็น25 บาท เป็นของแพงขึ้นแล้วก็มั่งนะครับ แล้วพระก็มายืนรอคนที่เขาใส่บาตรเขาเห็นเขาก็มีศรัทธา ซื้อไม่ต้องจัดหาเองสบายจะตายซื้อแล้วก็ใส่บาตรซื้อใส่บาตร พอเต็มบาตรแล้ว พระกลับวัดเด้อเปล่า ไปทางหลังร้านไปเท โอของออกแม่ค้าก็นับ ชาวบ้านก็ซื้อมาไอตอนที่ผมเห็นนั่นนะ ตอนนั้นยังถูก นานแล้วผมยังหนุ่มๆอยู่เลย ลงทุน15 บาท พระไปเท แล้วไอ้แม่ค้าน่ะจะให้เงินพระชุดละ5 บาท พระก็รับเงินมาแล้วมายืนต่อ น่าเกลียดผมเลยตำหนิติเตียนเอาไปลงในหนังสือบ้างอะไรบ้าง แต่มาคิดเรื่องนี้แล้ว มันก็ไอ้ความคิดรุนแรงอย่างนั้นมันบรรเทาลงไป เพราะว่าบางคนนะ ตามบ้านตามเรือนนะพระหวังไม่ได้เอาเสียจริงๆเห็นว่าเขาใส่บาตรอยู่ 2-3 วันก่อนวันนี้เขาก็จะใส่อีกแล้วบ้างแต่เปล่าไม่ใส่ แต่งั้นมายืนประจำที่หน้าตลาดซะเลย แน่นอนเลยนะมันต้องมีใครใส่บาตรตรงนี้ นึกแล้วก็น่าเห็นใจท่านนะ <laughs> เอาละพักกันสักระยะหนึ่ง